ชินหยุนเกิดความคิดโกรธแค้นอีกครั้งจนต้องกำหมัดเอาไว้แน่น ทว่าดวงตาของเขายังคงนิ่งและน้ำเสียงยังหนักแน่นน้ำเสียงเย็นชาได้กล่าวออก ข้าชินหยุนขอตายในการต่อสู้ดีกว่าต้องเป็นสุนัขเลียเท้า เมื่อกล่าวจบคำ เขาจึงเดินไปที่ประตูทางออก หยุดอย่างกระทันหัน ชินเทียนอี้ตะโกนลั่นน้ำเสียงนี้เย็นเยือก เขาก้าวเท้าเข้ามาหาและขวางตรงหน้าชินหยุนเอาไว้ ใบหน้าของชินเทียนอี้เต็มไปด้วยอัตตาเพราะหยวนหยานหญิงพยายามเอาอกเอาใจเขา ครั้งนี้นางประกาศชัดก้องต่อหน้าฝูงชนแล้วว่านางหาได้มีสัมพันธ์ใดหลงเหลือต่อชินหยุนอีกต่อไป ว่าอะไรนะชินหยุนถามเสียงเย็น อย่างกระทันหัน ชินเทียนอี้คว้าคอเสื้อของชินหยุนขึ้น ด้วยน้ำเสียงอหังการ เขาตะคอกใส่น้องหยานหญิงกล่าวถูกต้องแล้ว เจ้านั้นก็แค่ไอ้คนพิการได้เม็ดยาปราณวิญญาณไปกินนับว่าเสียของหาได้คุ้มค่าแก่วัตถุดิบไม่ ทำไมเจ้าไม่คิดว่ามันให้แก่ข้าเสียแทนละ เม็ดยาปราณวิญญาณคือเม็ดยาวิญญาณระดับต่ำก็ใช่ แต่หนึ่งเม็ดราคาราวสี่พันเหรียญผลึก เม็ดยาห้าเม็ดมูลค่าก็ราวสองหมื่นเหรียญผลึก และสำหรับองค์ชายผู้หนึ่งมันไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยเลย แล้วถ้าหากข้าบอกว่าไม่ ดวงตาชินหยุนเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟันขณะกล่าวออกอย่างเชื่องช้า มอบให้แก่เขาเสียอยู่กับเจ้าช่างไร้ค่า เจ้าไม่คู่ควรได้กินเม็ดยาปราณวิญญาณ แต่หากเป็นพี่เทียนอี้ที่มีเส้นวิญญาณสีตะวัน เขาสามารถดูดซับมันได้ดีกว่าเจ้า หยวนหยานหญิงที่ยืนอยู่อีกด้านกล่าวยั่วยุเขาเช่นกัน เมื่อชินหยุนได้ยินคำของหยวนหยานหญิง ความโกรธภายในที่เขาสะกดมานานพลันต้องระเบิดออกในฉับพลัน ถึงตอนนี้จิตใจของเขากลายเป็นว่างเปล่าแล้ว เขาไม่อาจอดกลั้นพลังปราณในร่างกำลังโคจรอย่างบ้าคลั่งทั้งยังหลุดลอยออกมาภายนอก ด้วยความรวดเร็วและบ้าคลั่งนี้ พลังพลังปราณรวมตัวกันที่แขนของเขาแล้ว ไม่ใช่พวกเจ้าเป็นคนตัดสินว่าข้ากินเม็ดยาปราณวิญญาณแล้วคุ้มค่าหรือไม่ หากเทียบกับข้าแล้ว พวกเจ้าสองตัวต่างหากที่เรียกว่าไร้ค่าที่ได้กินเม็ดยาปราณวิญญาณ น้ำเสียงของชินหยุนนี้เย็นเยือกราวน้ำแข็ง มันเปรียบดังดาบที่ฟาดฟันออกไป ออร่าเย็นกระจายทั่วทิ้งความเย็นหลงเหลือเอาไว้จนถึงไขกระดูก ชีวิตเจ้าน่ะหรือ ชีวิตที่ไร้ค่าของเจ้าสมควรต้องโดนอีกสักครั้ง ชินเทียนอี้คว้าเสื้อของชินหยุนเอาไว้ สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นโฉดชั่วและปากนั้นตะโกนลั่นไอ้ง่อยอย่างแก จงส่งเม็ดยานั้นมาเสีย ขณะที่ชินเทียนอี้ถมคำพูดออกมา เขาเงื้อมือหนึ่งขึ้นตบเข้าที่ใบหน้าของชินหยุน ชินหยุนที่กำลังโดนโทสะเผาผลาญ พลังปราณรวบรวมที่แขนก่อนพลันพวยพุ่งที่ฝ่ามือและตวัดตบเข้าที่ใบหน้าฉินเทียนอี้ เพีย การตบนี้รุนแรงและไม่ปราณี มันลงที่ใบหน้าของฉินเทียนอี้เข้าอย่างจัง โดยทันทีชินหยุนได้ปลดปล่อยพลังปราณทั้งหมดร่วมกับการระบายโทสะนี้ด้วย อา หลังชินเทียนอี้โดนตบเข้าไปฉาดหนึ่ง เสียงร้องเจ็บปวดน่าสมเด็จพังขึ้นประหนึ่งเหมือนหมูถูกเชือด ทั้งใบหน้าบิดเบี้ยว อาการบาดเจ็บรุนแรงเกิดขึ้นเพราะแรงกระทำเมื่อครู่ ฟันถึงกับแตกหักหลุดออกมาพร้อมเลือดกองหนึ่ง เพียงอึดใจร่างนั้นก็กลิ้งกับพื้นอย่างหมดสภาพแล้ว โชคยังดีที่เขาเข้าถึงขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สี่เรียบร้อยจึงยังไม่ได้สลบไปในทันที ทว่าศีรษะนั้นก็ต้องวิงเวียนไม่น้อยจนแทบไม่อาจลุกยืนขึ้น เมื่อได้เห็นเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น ทุกคนในที่นี้ล้วนแข็งค้างสติหลุดลอย พวกเขาหวาดกลัวเรื่องราวถัดจากนี้สุดหัวใจ หยวนหยานหญิงที่ยืนอยู่ไม่ไกลออกไปยังต้องเผยความหวาดกลัวผ่านใบหน้างดงามที่แทบไร้สีเลือดนั้นเช่นกัน ฉินเทียนอี้เป็นฝ่ายโจมตีก่อน กลับโดนฉินหยุนสะบัดฝ่ามือตบเข้าที่ใบหน้าล้มกองกับพื้นอย่างหมดสภาพ ชินหยุนเพียงอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่สามแต่แล้วทำไมพลังปราณกลับทรงพลังมากถึงเพียงนี้ ถึงกับสามารถจัดการผู้ฝึกตนขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับสี่ได้ ชินหยุนย่างสามขุมเดินเข้าไปคว้าคอเสื้อฉินเทียนอี้ขึ้นมา ดวงตายังเต็มไปด้วยเจตนาสังหารขณะกล่าวเสียงเบาแต่เย็นเยือก เจ้ามีชีพจรสี่ตะวัน ทั้งยังอยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับสี่ แต่แล้วกลับพ่ายแพ้ต่อข้าเพียงการโจมตีเดียว อ้าวส่งมันมาได้แล้ว ส่งเม็ดยาปราณวิญญาณของเจ้าแก่ข้า แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ